สวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ขึ้นสถานะแบบไหนได้รับเงิน 301 เมษายนนี้ มีกลุ่มไหนบ้างที่จะได้รับเงินย้อนหลังสรุปให้ฟังในคลิปนี้ค่ะ ก่อนไปรับชมรับฟังข้อมูลข่าวสารพร้อมๆกันนะคะ ใครมาดูเป็นครั้งแรกก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ที่กดติดตามกันไว้ค่ะจะไม่พลาดข้อมูลดีๆ การช่วยเหลือเยียวยา การแจกเงินจากทางภาครัฐที่เรานำมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังเป็นประจำทุกวันค่ะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ มาบอกให้ทุกคนได้ฟังก่อนที่จะเริ่มใช้สิทธิ์ในวันที่ 1 เมษายนนี้ ผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ขึ้นสถานะแบบนี้เท่านั้นนะคะ ถึงจะใช้สิทธิ์ได้ค่ะ การเช็คสิทธิ์ก็เข้าไปที่ www บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ .mof.go.th นะคะ เมื่อเข้าไปแล้วนะคะ กรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนวันเดือนปีเกิดให้เรียบร้อยนะคะ ตรวจสอบสถานะกันได้เลยค่ะ จะต้องขึ้นเป็นรูปภาพแบบนี้นะคะ เป็นสีเขียวทั้ง 3 วงกลมเลยนะคะ ณ วันนี้เนี่ยก็จะได้รับสิทธิ์ในวันที่ 1 เมษายนนี้ค่ะ เป็นวงเงินสำหรับซื้อสินค้า 300 บาทเท่ากันทุกคนเลยนะคะ ในวันที่ 1 เมษายนนอกจากวงเงินสำหรับซื้อสินค้า 300 บาทแล้ว ยังมีวงเงินค่าโดยสารนะคะ 750 บาท ใช้สิทธิ์ได้ตลอดเดือนเมษายนเลย สงกรานต์นี้ใครจะเดินทางกลับบ้าน เดินทางไปท่องเที่ยวนะคะ ใช้สิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐของเราได้เลยนะคะ สามารถใช้สิทธิ์ได้กับรถทัวร์บขส.นะคะ แล้วก็รถไฟค่ะ ซึ่งเชื่อว่าพ่อแม่พี่น้องนะคะที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะจะใช้บริการระบบขนส่ง 2 อย่างนี้นะคะ เป็นหลักเลยนะคะ ใช้สิทธิ์กันได้ วิธีการใช้สิทธิ์ก็คือนำบัตรประชาชนของเรานะคะ ไปซื้อตั๋วนะคะ ที่ช่องจำหน่ายตั๋วแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ ว่าจะใช้สิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐในการซื้อตั๋วนะคะ เราก็จะได้ไม่ต้องจ่ายเงินนั่นเองนะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ ซื้อตั๋วรถไฟรอบนี้ไปแล้ว 300 บาทนะคะ ในเดือนเมษาก็ยังเหลืออีก 450 บาทนะคะ จะใช้สิทธิ์โดยสารรถอะไรก็ได้นะคะ ที่ให้บริการในสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นี้นะคะว่าจะซึ่งมีหลากหลายขนส่งเลยนะ เกดได้แชร์ให้ทุกคนได้ฟังไปแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ค่ะ รถไฟรถไฟฟ้า รถเมล์ขสมกรถบขสนะคะ และอีกหนึ่งวงเงินในวันที่ 1 เมษายนนะคะ ก็คือวงเงินส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม 100 บาทสำหรับรอบเดือนเมษาถึงมิถุนายนนะคะ สิทธิ์นี้ไม่ต้องลงทะเบียนได้รับกันทุกคนเลยนะคะ แล้วแต่ว่าเรานั้นจะได้ใช้สิทธิ์หรือไม่แถวบ้านมีร้านแก๊สที่เข้าร่วมโครงการหรือเปล่านะคะ ถ้ามีไปใช้สิทธิ์ได้เลย ไม่ต้องลงทะเบียนนะคะ รับไปเลยส่วนลด 100 บาทค่ะ ในส่วนของส่วนลดค่าน้ำค่าไฟนะเป็นอีกหนึ่งสิทธิสวัสดิการค่ะ แต่ว่าจะต้องลงทะเบียนนะคะ คนที่ยืนยันตัวตนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อยากจะใช้สิทธิ์ของบิลเดือนเมษายนจะต้องลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ค่าน้ำค่าไฟนะคะให้เสร็จสิ้นภายในวันที่ 8 เมษายนนะคะ เพื่อเริ่มต้นใช้สิทธิ์ในบิลค่าไฟของเดือนเมษายนได้เลยค่ะ และกลุ่มสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะคะ ที่จะได้รับเงินย้อนหลังนะคะ จะมี 3 กลุ่มด้วยกันค่ะ กลุ่มแรกนะคะจะเป็นกลุ่มที่ยืนยันตัวตนสำเร็จตั้งแต่วันที่ 27 มีนาคม ไปจนถึง 26 เมษายนนะคะ เริ่มใช้สิทธิ์วันที่ 1 พฤษภาคมจะได้รับวงเงินซื้อสินค้าย้อนหลังนะคะของเดือนเมษายนด้วยนะคะ เมื่อรวมสิทธิ์ของเดือนพฤษภาด้วยค่ะก็จะเป็น 600 บาทค่ะ กลุ่มที่ 2 ค่ะจะเป็นกลุ่มที่ยืนยันตัวตนสำเร็จวันที่ 27 เมษายน ไปจนถึงวันที่ 26 พฤษภาคม กลุ่มนี้นะคะเริ่มใช้สิทธิ์วันที่ 1 มิถุนายน และจะได้รับวงเงินซื้อสินค้าย้อนหลังนะคะของเดือนเมษายน และเดือนพฤษภาคมด้วยนะคะ เมื่อรวมสิทธิ์ของเดือนมิถุนายนแล้วนะคะ จะได้รับทั้งสิ้น 900 บาทในการซื้อสินค้าค่ะ และกลุ่มที่ 3 กลุ่มสุดท้ายนะคะ คือกลุ่มที่ยืนยันตัวตนสำเร็จในวันที่ 27 พฤษภาคม ไปจนถึง 26 มิถุนายนนะคะ เริ่มใช้สิทธิ์วันที่ 1 กรกฎาคมค่ะ เมื่อเริ่มใช้สิทธิ์วันที่ 1 กรกฎาคมนะคะ จะได้รับวงเงินซื้อสินค้าย้อนหลังของเดือนเมษายน พฤษภาคม และมิถุนายนนะคะ และก็รวมของเดือนปัจจุบันเดือนมิถุนายนด้วย จะมีวงเงินซื้อสินค้ารวม 1,200 บาทเลยนะคะ แต่สำหรับคนที่ยืนยันตัวตนตั้งแต่วันที่ 27 มิถุนายนเป็นต้นไปนะคะ กลุ่มนี้จะไม่ได้รับวงเงินซื้อสินค้าย้อนหลังแล้วนะคะ จะได้รับเฉพาะสิทธิ์ที่ทางกระทรวงการคลังกำหนดให้นั่นเองนะคะ ยืนยันตัวตนกันแล้วอย่าลืมกลับไปเช็คสถานะในเว็บไซต์กันด้วยนะคะ ตอนนี้มีหลายคนเลยนะคะ ยืนยันตัวตนแล้วนะคะ ตั้งแต่ก่อนวันที่ 26 มีนาคม แต่ไม่ได้เข้าไปเช็คในเว็บไซต์นะคะ ตอนนี้เข้าไปเช็คในเว็บไซต์ ขึ้นสถานะเป็นยืนยันตัวตนไม่สำเร็จนะคะ ก็พลาดการรับสิทธิ์ในวันที่ 1 เมษายนนี้ไปเลยนะคะ ก็เตรียมตัวใช้ในรอบถัดไปคือวันที่ 1 พฤษภาคมค่ะ อย่าลืมกลับไปยืนยันตัวตนกันใหม่ด้วยนะคะ ใครสามผ่านแล้วบ้างมาคอมเมนต์กันไว้ได้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังติดตามข้อมูลข่าวสารจากเพจของเราแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ